สวัสดีครับ หน้าฝนแบบนี้เรามาดูปัญหาการระบายน้ำกันสักหน่อยดีกว่า ที่หมู่บ้านนี้เขาทำระเบียงเล็กๆหน้าห้องนอนเอาไว้ด้วย แต่ว่ามีปัญหาเรื่องการระบายน้ำ เมื่อเวลาที่ฝนตกหนักๆ น้ำมันจะระบายไม่ทัน จนกระทั่งสูงขึ้นสูงขึ้นเข้ามาถึงพื้นปาเก้ภายในห้อง ดูสิครับ พื้นภายนอกนั้นมันต่ำกว่าพื้นปาเก้ภายในห้องอยู่เยอะทีเดียว แต่ว่าน้ำก็ยังเข้าไปตรงพื้นปาเก้ภายในห้องจนพื้นเสียหายได้ ตามปกติแล้วพื้นระเบียงแบบนี้เขาจะมีระบบการระบายน้ำอยู่สองแบบ แบบแรกก็คือเจาะรูที่ผนังระเบียงให้อยู่ต่ำกว่าพื้นเล็กน้อย แล้วต่อท่อยื่นออกไปตรงๆเลย กับแบบที่สองก็คือเป็นท่อฝังพื้นเหมือนกับพื้นห้องน้ำแบบนั้นเลย แล้วการระบายน้ำที่มีปัญหามากๆก็คือท่อฝังพื้นแบบนี้นี่แหละครับ ห้องนอนห้องนี้อยู่ทางหน้าบ้าน เพราะฉะนั้นการต่อท่อตรงๆออกไปทางหน้าบ้านมันดูไม่สวยเขาก็เลยใช้วิธีเป็นท่อระบายน้ำแบบฝังพื้นแบบนี้ ฝาท่อเดิมที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมครับว่าผมลองเอาใบไม้วางเพียงแค่ไม่กี่ใบมันก็จะปิดทางลงของน้ำมิดชิดเลยทีเดียว ซึ่งสำหรับระเบียงแล้วฝาท่อระบายน้ำที่ถูกต้องควรจะเป็นแบบนูนขึ้นมาในลักษณะนี้ จริงๆแล้วผมต้องการแค่โดมโค้งๆสแตนเลสตัวนี้แต่มันไม่มีครับ เขาขายมาเป็นชุดเลย ผมเลยต้องซื้อมาทั้งสองชิ้น เวลาที่เราเลือกซื้อก็ต้องให้มันมีขนาดที่พอดีกับของเดิม หรือว่าใหญ่กว่าของเดิมเล็กน้อยก็ได้ ผมตั้งใจที่จะเอาโดมวางลงไปในลักษณะนี้ครับ ทีนี้ผมจะสมมุติว่าใบไม้ที่ปลิวมาอยู่บนระเบียงนั้นมันจะอุดรูช่องระบายน้ำได้ยังไงบ้าง ผมจะลองวางเพียงใบเดียวก่อน เห็นไหมครับ ยังมีรูระบายน้ำอยู่อีกเพียบเลย อ้าว วางเพิ่ม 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 เห็นไหมครับยังไงมันก็ยังมีช่องมีรูให้น้ำมันไหลได้อยู่ ผิดกับฝาท่อเดิม ซึ่งเป็นแบบที่ใช้ระบายน้ำในห้องน้ำ ตรงนี้คือข้อผิดพลาดของเจ้าของหมู่บ้านผู้ที่ออกแบบนั้น อาจจะไม่ได้คำนึงถึงปัญหานี้ อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าผมจะไม่ตัดพื้นแล้วก็จะไม่เซาะร่องด้วย ความต้องการของผมก็คือติดตั้งโดมครอบลงไปบนพื้นดังนั้นผมจึงต้องทำความสะอาดพื้นผิวโดยรอบด้วยใยขัดกะว่าให้เอาฝุ่นผงที่ติดค้างอยู่บนพื้นนั้นออกให้ได้มากที่สุด เวลาที่เราเอาวัสดุใหม่ไปแปะทับ ไม่ว่าจะใช้กาวหรือวัสดุประสานใดๆก็แล้วแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือทำความสะอาดพื้นผิวให้ดีที่สุด ไม่ต่างอะไรกับการทาสีเลยครับ เพราะว่าถ้าเราเตรียมพื้นผิวไม่ดี สีก็จะหลุดร่อนได้ง่าย แต่ถ้าให้ดีกว่านี้ก็ควรจะสกัดปูนขาวที่อยู่รอบๆท่อระบายน้ำออกสักหน่อย แต่จะทิ้งไว้แค่นี้ก็พอได้เหมือนกัน ผมจะวางฝาครอบลงไปในลักษณะนี้ เห็นไหมครับว่ามันจะพอดีกับฝาท่อเดิมเลยทีเดียว และแน่นอนว่าผมคงไม่ใช้กาวร้อนหยอดลงไปแน่ๆครับ ตัวฝาท่อที่มาด้วยกันนั้นผมจะไม่ใช้นะครับ เพราะว่าถ้าจะใช้เจ้าตัวนี้ผมจะต้องตัดเซาะร่องพื้นปูน แล้วก็เจาะบากลงไปให้มันพอดี ซึ่งช่างจำเป็นที่ไม่ได้ทำงานในลักษณะนี้บ่อยๆ อาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ง่าย ถ้าวางแล้วไม่เสมอพื้นก็จะเกิดปัญหาน้ำขังหรือปัญหาอื่นๆตามมาได้อีกดังนั้นผมจะวางฝาครอบลงไปตรงๆในลักษณะนี้ ด้วยความบางของเจ้าฝาครอบตัวนี้ทำให้มันลอยนูนสูงขึ้นมาจากพื้นไม่ถึงหนึ่งมิลลิเมตร น้ำยังระบายได้ดีไม่เกิดปัญหาน้ำขังแน่นอน เมื่อตัดสินใจแล้วว่าจะใช้วิธีนี้ก็ไปต่อกันเลยครับ นี่ครับตัววัสดุที่ผมชอบมากๆ มีติดบ้านไว้อยู่เป็นประจำไม่เคยขาด และใช้มันบ่อยมากทีเดียว มันก็คือ Epoxy Putty หรือ Epoxy แบบปั้นเหมือนดินน้ำมัน เราจะต้องผสม Epoxy ส่วน A และ B เข้าด้วยกันในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเท่าๆกัน แล้วก็นวดให้เข้ากันอย่างดี โปรดเตรียมน้ำไว้ใกล้ๆมือด้วย เพราะถ้าเราเห็นว่ามันเหนียวติดมือมากๆ ก็แตะน้ำเล็กน้อย แล้วมันก็จะไม่ติดมือทำให้เราปั้นง่ายนวดง่าย ในคลิปนี้ตัวเส้นที่ผมปั้นนั้นมันอาจจะเล็กไปสักนิดหนึ่ง ถ้าใครลองทำตามแล้วก็ทำให้มันใหญ่กว่านี้หน่อยก็จะดี ผมปั้นอีพ็อกซี่เป็นเส้นๆ แล้วก็วางแปะรอบปากท่อเลยครับ กะว่าให้รัศมีของมัน เส้นรอบวงของมันนั้นใหญ่กว่าฝาครอบเล็กน้อย เพราะเราจะใช้นิ้วในการปาดเนื้ออีพ็อกซี่ให้หุ้มฐานครอบ ฐานของฝาครอบให้ทั่ว ถามว่าอีพ็อกซี่แค่นี้มันจะอยู่เหรอ อยู่ครับ เพราะเจ้าฝาครอบนั้นมันเป็นเพียงแค่โลหะบางๆ แล้วมันก็วางอยู่กับที่แบบนั้น ไม่ได้รับแรงกระแทกแรงดันใดๆเลย ถ้าเราไม่ได้ไปเตะไม่ได้ไปชนมัน มันไม่หลุดออกมาง่ายๆหรอกครับ แต่อย่างที่บอกครับว่าเส้นอีพ็อกซี่ที่ผมวางลงไปนั้นมันอาจจะบางเกินไปสักนิดนึง ถ้าใครทำตามก็กรุณาใส่เพิ่มให้มากกว่านี้สักหน่อย เอาล่ะ ตอนนี้ผมวางอีพ็อกซี่จนทั่วแล้ว เดี๋ยวจะเอาฝาครอบมาวางทับลงไป แล้วมาดูกันว่าผมจะทำยังไงกับมันต่อ เจ้าอีพ็อกซี่ชนิดนี้เขาโฆษณาว่าแห้งได้แม้เปียกน้ำ ดังนั้นเพื่อทำงานง่ายผมจึงแตะน้ำเล็กน้อย จากนั้นก็วางฝาครอบลงไปบนวงอีพ็อกซี่ที่เราวางเอาไว้แต่แรก ออกแรงกดให้แนบกับพื้นผิวในทุกๆด้าน เห็นไหมครับว่าอีพ็อกซี่มันจะล้นออกมาทางด้านข้าง มากกว่าเส้นรอบวงของตัวฝาครอบเล็กน้อย จากนั้นก็ใช้นิ้วค่อยๆปาด ให้มันเสมอกับฝาครอบโดยหุ้มตัวฝาครอบฐานของฝาครอบเอาไว้ให้ทั่ว การหุ้มขอบของฝาครอบนี่แหละครับที่จะทำให้ตัวฝาครอบนั้นมันยึดติดอยู่กับพื้นไม่หลุดออกมาได้ง่ายๆ แต่ก็ต้องใช้นิ้วปาดแต่งให้ดี อย่าให้มันสูงขึ้นมาจากพื้นมาก ซึ่งตัวนี้ตอนนี้มันก็ผ่านมาประมาณปีกว่าเกือบสองปี จะหมดฤดูฝนในปีที่สองเรียบร้อยแล้ว มันก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ยังไม่หลุดหายไปไหน มันยังทำหน้าที่ของมันได้เป็นอย่างดี จากนั้นก็ไม่มีน้ำล้นเข้าไปในห้องอีกเลย ตรงนี้เป็นการแก้ไขปัญหาแบบง่ายๆ ถ้าใครต้องการความแข็งแรงมากๆ แล้วก็สวยงามด้วยก็คงต้องเซาะร่องเซาะปูนกันไปตามระเบียบ และวิธีการที่เป็นมาตรฐาน แต่อาจจะได้รับปัญหาอื่นตามมาในภายหลังผมก็ไม่แน่ใจเสร็จแล้วครับ วิธีการแก้ปัญหาแบบง่ายๆของผม น้ำฝนก็ระบายได้ดีขึ้น และไม่มีปัญหาน้ำขังแน่นอน เพราะแทบจะไม่สูงขึ้นมาจากพื้นเดิมเลย ถ้าช่างทำพื้นเดิมเอาไว้ดี มีความลาดเอียงที่พอเหมาะ รับรองว่ายังไงน้ำก็ไม่ขังครับ ก่อนที่กาวอีพ็อกซี่จะแห้งก็ตรวจดู ตรวจสอบดูให้ดีๆ ถ้าเห็นว่าเนื้ออีพ็อกซี่ที่หุ้มฐานของฝาครอบมีปริมาณที่น้อยจนเกินไป ก็หามาแปะเพิ่ม ความจริงแล้วเนื้อวัสดุอีกชนิดหนึ่งที่สามารถใช้ในงานนี้ได้ก็คือซิลิโคน แต่เนื้อซิลิโคนที่เหนียวนั้นมันอาจจะปาดแต่งยากสักหน่อย ทั้งนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนด้วยเช่นกัน